สวัสดีตอนเช้าๆด้วยจ้ะพี่น้อง ออกมาเดินเล่นตอนเช้าๆค่ะ ปรากฏว่ามื้อนี้หมอกหนาขนาดเลยค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แนมแทบจะบ่เห็นหนทางเลยค่ะ หมอกคักหมอกแน่ค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ฤดูใบไม้ร่วงอากาศก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ หมอกหนาเต็มไปหมดอันนั้นหนทาง อันนี้ทางจักรยาน โอ้ย ขับรถก็ต้องระวังค่ะช่วงนี้ นั่นทางเข้าหมู่บ้านจ้ะ หมอกหนาตึ๊บ หนูน้อยค่ะ ตายเรียบร้อย โดนรถจักรยานเหยียบแน่นอนแล่นออกมาข้างถนนเนี่ย ปีน่าอยู่บ้านบ่พาออกมานำค่ะ เพราะว่าหมอกหนาเกินไป ย้านรถชน เฮามาคนเดียวยังว่าเฮาสะดวกสบาย แล่นทันอยู่ พุ่นจ้ะหมู่บ้านแนมบ่เห็นเลยค่ะ หมอกปกคลุมไปหมด แต่บ่ถือว่าหนาวแรงเด้อค่ะ กำลังเย็นสบาย ได้ยินแต่เสียงรถจ้ะ หนาหลายแนมแทบสิบ่เห็นอิหยังรถบัดทีนี้ เบิ่งจ้ะ โอ้ยเนาะ สิเริ่มเข้าหน้าหนาวก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะหมอกนะ เฮาก็ใช้ชีวิตระวัดระมัดระวังเอาจากไปไสมาไสคันเนาะหมอกหนาๆจั่งซี้เนาะ ทางเข้าหมู่บ้านค่ะ เห็นเลือนๆลางๆ <laughs> สิข้ามถนนต้องระวังให้ดีที่สุดค่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณนะคะเด้อที่เข้ามารับชมช่องของแม่ปีน่าเนาะค่ะ